ในรูปยังใหญ่เลยทำไมตัวจริงเหมือนไม่ใหญ่เลย <laughs> อันนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย อยู่จังหวัดอะไรครับ
เองหน่อยค่ะเทพค่ะเทพ
อ๋อกรุงเทพก็ขาวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอ้าวหนีกูเลยไอ้สัตว์
เคยฟังนะคงอยู่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรกันอ่ะ
อ่านั่งนั่งนั่งเล่นแอปนี้อยู่ค่ะ
อ๋อเข้ามาเล่นนานยังครับ
เพิ่งเล่นวันนี้เลย
วันนี้เลย อืมทำไมต้องอยู่ด้วยกันด้วยอ่ะ อ้าว
ไม่
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว ดูจะเห็นในหลังคาแล้วทีเนี้ย
สบายดี
สบายดีครับสบายดีครับ
สบายดีชื่ออย่างนอกคือมาหล่อแท้
ชื่อไก่ครับผม
ไก่แค่น้อง แพงเนาะ
โอ้ยสะดุดที่ผายเลยโอ้ยแย่ทุกคน ฮัลโหล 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 ผมเจอต่างประเทศ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
นั่งเล่น
นั่งเล่นทำไมให้ผมเห็นแต่อะไรแต่เห็นแต่เส้นผมเหรออ้าว
นะอะไรคะ
หนีแม่งเลย สวัสดีครับ
ครับ
พี่ทำอะไรอ่ะ
นอนเพิ่งตื่น
อ๋อมี call center โทรหามั้งปะคุณตื่นเนี่ย
น้องเป็น call center เหรอ
ครับผมผมเป็น call center ครับผม
จำที่ไหนคะ
อ่ะ ทำไมเหรอพี่จะมาหาผมเหรอ
ไม่พี่จะถามว่าช่วงนี้มีอะไรแนะนำ
อ๋อก็มีผมเลยครับผมแนะนำแนะนำตัวผมมาโปรโมตตัวผมเองเลยอ่ะอืม
อ่ะจัดมาสิ
ใช่โสดซิงชิงกาเบลครับผม
อะไรอีก
อ่าสูงยาวเข่าดี
อะไร
เดี๋ยวว่าแต่เข่าดีเอวก็ดีด้วยครับผม
อะไรลองซิ
ลีลาก็ดีหืมรู้จะลุกเซิงให้ดูซะนี่
โอเคเดี๋ยวเอวน้องพังบ๊ายบาย
ครับผม สวัสดีครับอ้าว อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อทำไมหน้าจอพี่เป็นอย่างเงี้ย
หน้าจอมีปัญหา
อ๋อ แล้วเรื่องหัวใจอะหัวใจมีปัญหาบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอนึกว่ามีถ้ามีผมจะเข้าไปดามให้ไง อืมเสียดายว่ะ
อยู่จังหวัดอะไรอะ
อยู่กำแพงครับผม
อายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบครับ
อืม
อืมคืออะไรพี่
อืมก็คือใช่
อ๋ออืมนึกว่าอืมผมอ่ะอืม
ตลกตกแต่
โอ้ยปิดตาหมดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเสียงพี่เบาๆอ่ะ
เบาตรงไหน
ก็พี่พูดเบาๆไงเมื่อกี้ มันได้ยินเบา
ไม่ได้พูดเบาๆพูดคำว่าสวัสดี
ๆครับขอโทษครับผม อันนี้อยู่กับใครครับ
อยู่กับเพื่อนครับ
เพื่อนหรือเปล่า
เนี่ย
ไหนอ่ะ ไม่ไม่เห็นยื่นหน้าเข้ามาเลย
รอสักครู่
อ๋อเพื่อนจริงๆด้วยครับผมอันนี้อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่จังหวัด ลพบุรีค่ะ
อ๋อที่มีลิงเยอะๆใช่ไหมจังหวัดเนี้ย
ใช่
เคยไปให้อาหารลิงไหม
ไม่เคยอะ
ทำไมไม่ไม่ไปอ่ะเราเห็นแม่งโคตรดื้อเลยลิงเฮียไม่ขโมยคงขโมยของ
แต่ว่าลิงเราเหรอ
<laughs> แล้วขอโทษ
ว่าลิงเรา
<laughs> ก็ลิงเธอมันดื้อจริงๆอ่ะ
เรา บุรีเหรอ
ลิงเธอ ก็ลิงเธอมันดื้ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราไปนะเราจะจูงจระเข้เราไปด้วยบ้านเราเลี้ยงจระเข้ ใช่ลิงมันกลัว
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยอยู่จังหวัดอะไร
อยู่กำแพงครับผม อ๋อนี่รู้จักปะเนี่ยอ๋อเนี่ย
ก็ก็รู้หมดแหละเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
เชดโดโคตรเก่งเลยรู้ทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยอะ
เก่งไหม
สุดจะเกรดสี่เลยเกรดสี่เก่งขนาดเนี้ย อืม
แน่นอน
เข้ามาเล่นนานยังครับผม
วันนี้แหละ
ก็วันนี้ไงเข้ามาเล่นนานหรือยัง
ไม่นานเพิ่งเล่น
ประอ๋อกี่นาทีอะ
เพิ่งเล่นเมื่อตอนสี่ทุ่มเองมั้งเนี่ยขวัญเตรียมมาเป็นคนที่สอง
อ๋อทำไม ทำไมต้องเข้ามาเล่นเวลาใกล้ๆเคียงกับเราด้วยอะ
เอา
นะ
เอาแล้วเล่นไม่ได้หรือไงล่ะเล่นได้คนเดียวหรือไงสอง
เอา <laughs> หยอกหยอกแล้วเล่นแล้วเล่นทำไมอันนี้ชื่อเธอชื่ออะไรน้ำตาลอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ของเพื่อน
อ้าวเธอไปขโมยของเพื่อนมาเล่นมาเล่นแล้วเพื่อนจะเล่นอะไรเนี่ย
ก็เพื่อนไม่อยู่เนาะเราก็มาเลยมานั่ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้อยู่หอกันเหรอหรือว่าอะไร
ใช่อยู่หอ
ไม่กลับบ้านกลับช่องอ่ะ
โอ้ยกลับไม่ได้เป็นโควิด
อ้าวชิปเป็นโควิดเหรอ
กักตัวอยู่
อ๋อใกล้หายยังใกล้หายยัง
ยังวันที่สอง
เอาแล้วเธอไม่รอดแน่
เอาเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
<laughs> หยอกแล้วเล่นเราล้อเล่น
ยอมบ่อยแล้วนะยอมบ่อยแล้วนะ
เอ้ยทำไมเธอจะต่อยเราเหรอ
เออเดี๋ยวพร้อมต่อยเธอ
ทำไมเธอเข้าขนาดเนี้ยอยู่คิดว่าอยู่สองคนแล้วเรากลัวเหรอ อืม นึกไงเข้ามาเล่นแอปเนี้ยหาแฟนหาหนุ่มหาคนคุยเหงา
เธอ มันเหงามากเว้ยกักตัวไปไหนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
อ๋อ ขนาดเราไม่กักตัวเรายังเหงาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นโควิดแล้วเราไปนั่งเล่นด้วยได้ไหม
ได้
เราแม่งไม่มีใครคบแล้วอะ
ไม่มีใครคบหรือไม่คบใคร
ไม่มีใครคบแม่ง
สงสารวะ
สงสารไหมน่าสงสารไหม
ชีวิตเนาะ
เออแม่งรันทดจิบหายเลยอะจะร้องไห้พูดแล้วแบบจะร้องไห้น้ำตาคอเบ้าแล้วเนี่ย
เออเห็นน้ำตาคลอแล้วอะ
เออใช่เธอไม่ปลอบเราสักนิดนึงเหรอเธอ
เออไม่อะเราไม่ใช่ผู้หญิงหวานเนี่ยเลยไม่ค่อยบอก
กูก็ซัดหน้าให้หรอ เอ้ยหยอกล้อเล่นล้อเล่น
เออเออหยอกหยอกหลายรอบแล้วหยอกหลายรอบแล้ว
เอออีกอีกหน่อยถ้าเกิดกูอยู่ใกล้ๆกูน่าจะรอดโดนตบหัวไปแล้ว
เอา
เป็น อะไรอะไรเธอเธอเอาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม <laughs> เอะอะจะท้าเขาต่อยแล้วแล้วเธอชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อจ๋า
จ๋าจ๊ะจ๋าอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ชื่อจ๋าซื่อๆบอมีจ๊ะ
ซื่อซื่อ แมงนี่อีสานเอ่อเอ่อ ลพบุรีเขาพูดอีสานเหรอ
ไม่ไม่
ทำไมเธอทำไมเธอว่าวอีสานน่ะ
ก็มีเพื่อนเป็นคนอีสาน มีเพื่อนเป็นคนอีสานไงบางทีก็ติด
อ๋ออ๋อติดแฟน ติด
ติดเพื่อนที่พูดอีสาน
ตี เดี๋ยวแกให้เด้อ
ชื่ออะไรเนี่ย
เราให้เธอทาย
ไก
ไม่ใช่
ชื่ออะไรแค่บอกชื่อมันยากไง
เอ๊ะก็ให้ถ่ายเล่นเฉยๆไม่ได้หรือไงอ่ะฮัลโหลเพื่อน love
ชื่อหมิบตาล
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่
love ไม่ได้เหรอเพื่อน love
อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วเราคือเป็นเพื่อนกันแล้ว
ครับผม เพื่อนกันครับผมเราก็คุยกันนานแล้วเราก็สมควรที่จะเป็นเพื่อนกันได้แล้วจริงๆอ่ะ
โอ
หรือ้ว่ายิงหรือว่ายิงอย่างไงไม่อยากมีเพื่อน
ไม่หยิงไม่หยิงไม่หยิงได้ครับเพื่อน
เออไอ้เพื่อนอืมแม่งไปเที่ยวไหนดีวะพรุ่งนี้เพื่อน
เออ แล้วสรุปมึงชื่ออะไรวะ
เราชื่อเหม่งจ๋า
ฮะ
เราชื่อเหม่งจ๋า
อีกรอบ
เหม่งจ๋า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
จริงจริงๆเพื่อนชอบเรียกไอ้จ๋าไอ้จ๋าอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วมาชื่อซ้ำอะไรกับเรา
อ้าวทำไมต้องชื่อซ้ำกับเธอเธอไม่ได้ชื่อเหม่งจ๋าซะหน่อย
เพื่อนเรียกไอ้ชาย เออนี่ก็เรียกไอ้จ๋าไอ้จ๋า
อ้าวแล้วจะมาเรียกตามเราทำไมอ่ะ
อ้าว เอา
เออเอาเธอเรียกเราไอ้เหม่งก็ได้งั้นอะเราเปลี่ยนก็เราไม่ไม่เอาคำท้ายอะชื่อไอ้เหม่ง ชื่อเราสอง
เกินไปแม่ง
ชื่อเราสอง อะไรนะ
โอเค โอเค
เออ
แม่ง
โอเค
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
โอ้ โอ้ไอเด็กเรียกว่าไอเด็กดีกว่า
ว่าไง ไอไอไอผู้คนโต
ไม่เอา อายุยี่สิบสองเว้ย
เอ้ยเอ้ยเกิดก่อนเกิด
เฮ้ยแต่เราเป็นเพื่อนกันได้เพราะเราไม่อยากแก่
เออกอดคอกันเดินได้อยู่แล้วไอ้เพื่อน
เออเออต้องอย่างนั้นแหละ
อืม เออไอ้เพื่อน love แหมกูได้เพื่อนแล้วไอ้สองคนนั่นคืนเนี้ย
เออเป็นเพื่อนกันละเราเป็นเพื่อนกันละ
อืม ใช่เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ตั้งแต่แกสูงเท่าไหร่
อ่าร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
เอ๊ะงั้นเรากอดคอแกไม่ได้แล้ว
ทำไมไอ้เพื่อน
เพราะว่าเราสูงร้อยเก้าสิบก็ที
นี่ นี่ขิงกูด้วยกูอยากเห็นจังเลยตอนยืนเนี่ย
โอเคนะเอ็มมา
อยากเห็นตอนยืนจังเลย ร้อยเก้าทรงร้อยเก้าสิบเนี่ย
จริงร้อยเก้าสิบ
เจ็ดอ้าวกอดงั้นขี่คอได้ป่ะกอดคอไม่ได้ขี่คอก็ได้วะเพื่อน
เอา
อ้าว
ไม่ตอบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ปล่อยปล่อยกูเกิลแล้วแล้วกูคุยกับใครเนี่ย
กูชอบอ่ะ
เนื้อคุยกับไอ้จ๋าไง
อ๋อแล้วไม่คุยกับไอ้เหม่งทำไมไอ้เหม่งเนี่ยไอ้เหม่ง
อ๋อ
เออ ไอ้เพื่อนแล้วไอ้เพื่อนชื่ออะไรไอ้เพื่อน อ้าว เฮ้ย เป็นใบเรื่อยเนี่ย
แม่งแม่ง
ลืมชื่อตัวเอง
โอเคเอาใหม่ชื่ออะไร
เฮ้ยถามใหม่ดิ
เพื่อนชื่ออะไรไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนชื่ออะไร
ชื่อสวย
เชดโดแตกต่างจากชื่อว่าเออใช่
โอ้ยเม่ง
ยอกแล้วเราเล่น
มันยกไหม
อ่ะ
นะมันยกป่ะ
ก็ก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกปะเอาดิเอาดิมาไม่มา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 
มาดิมา
อยากดีเทนเนอร์หลุดซะแล้วอยากดีเทนเนอร์หลุดซะแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันเทรนเนอร์ใครจะหลุดกันกัน
นี่อยากเข้าเลย มาสองเลยมาสองเลยมาสองเลย
ข้าวดอกดอก
ดงเห่าดงดงเห่าดงดง
ห้า
บอแมนเห่าดงดงเห่าดงดงครับผม ว่าว
โอ้ย
ว่าวก็เบิกถือกมุ้ย
บอกว่าถึก
เฮ้ยคนที่ไหน
บอกว่าถึกเนาะ
แมนครับผม
คนที่ไหนนี่
คนคนคนทุกหม่องครับผม
อีดีบอก
แมนครับผมบ่เสือบ่
บ่เชื่อ
เออคือบ่เสือ
นึกว่าไม่ใช่คน
อ่ะจะจะเครือบ่ล่ะจะเทือบ่ล่ะ นำเอาเด้อนำเอา คุ้มตาด้วยหน่อยคุ้มตาด้วย
มาดิมาดิ
เออมาดิมาดิ
เอามาดิ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยสองคนที่เก่งจัด
เออเก่ง ไม่ได้เก่งแค่ปากนะใจก็เก่ง
อะไรอะไรก็เก่งนะ
ไม่รู้
เออ เหนื่อยว่ะคุยกับเพื่อนนะไอ้เพื่อน
ใจ ใจใจกากปากเก่งปากเก่งไว้ก่อน
อ่าอ๋อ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 
นี่อะคอแห้งคอแห้งเถียงไม่ชนะ
เออขอแห้ง
แค่นี้คอแห้งเลยเหรอ
ขอแห้งอยากอยากแบบมีเลือดไหลตรงปากไปประมาณเนี้ย
อืม
อืมจริง อยากโดนสักบักสองบัก ครับผม เอ๊ะเจอ
นอน
ช่วงช่วงนี้แบบนอนไม่ค่อยหลับอ่ะอยากแบบโดนอะไรกะแถวแถวก้านคออะไรประมาณเนี้ย อ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครคุยกับกูเลยกูต้องทำอย่างไรอะ
ก็ปล่อยให้เล่นไปปล่อยให้เล่นไป
เออคนชวนคุยด้วยไม่คุยด้วยไงเป็นเพื่อนกันแล้วก็อย่างนี้แหละก็หยิ่งแล้วไง
ก็ก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนไงก็เลยไม่คุย
อ้าว ไอ้เพื่อนมึงพูดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูเสียใจว่ะเศร้าอ่ะ
เล่าอะไรเงี้ย
โอ้ยทุกวันนี้ก็ไม่มีใครคบแล้วเนาะ
เออแล้วแม่งเธอสองคนยังไม่คบกับเราอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนให้เดี๋ยวเป็นเพื่อนให้สงสาร
เออเธอต้องสงสารเราแล้วไอ้เหี้ยแม่งคุยกันมาตั้งนานอะ
โอ้โหโคตรนานอ่ะคุยกันโคตรนานอ่ะอืม
เอ๊ะ อืม อันนี้นานสุดๆแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ครับผม
คุยมากี่คนแล้วเนี่ย
ก็เธอคนที่สองอ่ะคนแรกแม่งคุยหายก็ไม่รู้เรื่อง
สงสัยนิสัยไม่เหมือนกันมั้งเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วคุยยังไงถึงรู้เรื่อง
อะ
แล้วคุยยังไงแปลว่า
คุยภาษามือมั้งถึงจะรู้เรื่องอ่ะฮัลโหลก็พูดปกตินี่แหละ
เอาแล้วคนคนแรกเขาพูดไม่ปก เหรอเขาพูดอะไรเขาพูดภาษาต่างดาวเหรอ
ไม่ ใช่ใช่ใช่เธอรู้ได้ไงอ่ะ
จริงปะ
ใช่เขามาถึงเขาก็สมดองกอกเกงสมดองเกงแกงใส่เราเลยอ่ะอืม เราก็แม่งจะแปลไม่ออกเลยดิ
แล้วเธอ เธอตอบว่าอะไร
อะไรนะ
แล้วเธอตอบเขาว่าอะไร
เราก็เราก็เลยถามฮัลโหลเอเลี่ยนไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราถามเขาไปอ่ะ อืมแล้วเขาก็บอกสมาแรงแกงกองอย่างเงี้ยใส่เราไปอีกอืม
แล้วเธอไม่บอกสนองกองแกงสนองไม่นั่งบังไปแล้ว
แล้วก็
เออ
เฮ้ยชื่อผายเป็นเพลงเลยนะน่ะ
ทำไมไม่เคยตอบอย่างนี้ไปเลย
เออว่าเพื่อนเรารู้ด้วย เธอแบบ
เพื่อนเธอแม่งเคยไปนอกโลกวะเนี่ย ฮะ
วันนี้มีบ้านหลายหลัง
เชดโดเอาเรื่องแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเพื่อนเธอ อืมแม่ง ขำอะไรกันนะฮัลโหล
โอ๊ยยังไม่ได้ขับเลยเป็นบ้าไงไกล
เอาก็เห็นยิ้ม ก็เห็นยิ้มยิ้มขำๆกันเนี่ย